ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weapon Spotlight วันนี้เรามาพบกับ AK-47 Metallic Mist ปืนระดับ Epic สุดเท่ เอาใจสายยิงกราดสาดกระสุน AK-47 Metallic Mist เป็นปืนระยะกลางถึงไกล ที่มีอัตราการทำลายล้างสูง เหมาะสำหรับการแคมป์ยิงและคุมโซนให้เพื่อน หากจับจังหวะของปืนนี้ได้ การยิงเพียงชุดแรกก็สามารถจัดการฝ่ายตรงข้ามได้แบบสบาย AK-47 Metallic Mist มาพร้อมสกิลที่พิเศษ 2 สกิล 1. เพิ่มระยะการยิง ทำให้เราหวังผลจากการยิงในระยะไกลได้มากขึ้น 2. เอฟเฟกต์ประกาศสุดเท่ เมื่อคุณสังหารศัตรูในสนามรบ ช่วยเสริมความเท่และความโดดเด่นให้คุณในสนามรบ สำหรับไอเทมแต่งปืนที่แนะนำได้แก่ 1. กล้อง Red Dot Sight AR ช่วยเพิ่มความแม่นยำ 2. Quick Draw AR เพื่อเพิ่มความเร็วในการเล็ง 3. Foregrip AR ลดแรงถีบปืนขณะยิง 4. Extend Mag AR เพิ่มขนาดของแมกกาซีน สำหรับ perk แนะนำได้แก่ 1. Lightweight วิ่งเร็วขึ้น 10%และลดผล damage จากการตกจากที่สูง 2. Ghost UAV ของศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นเราได้ 3. Dead Silence ลดเสียงในการเคลื่อนที่ เป็นเจ้าของ AK-47 Metallic Mist ปืน Assault Rifle กระบอกใหม่สุดเท่สำหรับสายเข้มเน้นยิงกราดได้แล้ววันนี้ที่ Call of Duty Mobile